สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับวัน เอ่อวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงนะครับไปเชิดสิงโตมา อ่ะล้อเล่น เมื่อวานนี้ลืมนะครับเด่นนะครับวันนี้นะครับเรารวมเด่นเจ็ดเก้าครับมากับสามแปดศูนย์หนึ่ง เจ็ดมาเจ็ดเก้าครับเจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับ เก้ามาก็เก้าสาม เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง หลักร้อยนะครับใส่แปด แปดเจ็ดเก้านะครับแปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดแปด แปดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดหนึ่งนะครับ แปดเก้าสาม แปดเก้าแปด แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าหนึ่ง ก็เน้นไปที่นะครับ เจ็ดเก้า เจ็ดสาม เก้าสาม สามตัวเน้นที่แปดเจ็ดเก้า แปดเจ็ดสาม แปดเก้าสาม ขอให้โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้